This is a 50 Wins production.
สวัสดีนะ ฉันนะ ลิปซิ่งวิ่งข้างทาง <laughs> ฉันอีกแล้วนะ มันคือสีมาดูเลยเนาะคือสีว่า พบกับฉันอีกแล้วนะ วันนี้ฉันเอาอาสาของฉันมาให้พวกสูได้ดูนะ มันสกปรกนะ เบิ่งนะ ใช่นะมันงามเลย พวกนายไปซื้อนะ
Nope.
มันขับดีมากๆเลย อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะให้พวกนายดูว่าฉันทำอะไรไปบ้างนะมันเยี่ยมนะครับ การแต่งอันน้อยนิดของฉัน มันถือคิงฉันนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่นะ มันคือการรีวิวแบบรวบรัดนะเพราะว่าฉันฟาวนะเพราะว่าฉันจะ ไป กินข้าวนะฉันหิวเข่านะ เพราะฉันรีบออกมานะ นี่นะหลักๆฉันนะฉันทำท่อนะ นี่เลยนะ มันคือฟูไทเทเนียมนะ มันยังฮ้อนอยู่เลยนะไม่เชื่อพวกนายจำนะนะ มันคือชุดฟูนะ ม่วงนะม่วงเหล่ๆนะเหมือนไข่หำของฉันเลยนะ มันเยี่ยม นะพวกนายคงชอบ มันนะ เอ้ยนายดูเกิบของฉันแล้วส่งนะ นี่นะคือการมารีวิวแบบรีบๆนะ เพราะว่าฉันฟ้าวจริงๆนะ แล้วก็จะมีคาร์บอนนะ ที่ฉัน แปะไปนะแปะนะ
Nope.
ฉันซื้อมา400 กว่าบาทนะ ฉันก็เม็ดหนึ่งนะฉันเอามาหุ้มให้พวกนายได้ดู เป็นการแต่งที่งบน้อยนะ ใช้เงินไม่เยอะ นี่นะมันสวยนะ ฉันว่ามันเยี่ยมเลย เอ้าพ่อใหญ่ ใช่นะเขาขี่รถอีแท็กนะมันเป็นตะครับสบายนะเขาไถนาอยู่ กับรถคู่ใจของเขานะ นี่นะ ฉันจะให้พวกนายได้ดู โอ้งามกันเด้อ โอ้น็อตก็บ่ได้ใส่ปะ เยี่ยมจริงๆเลย หลักๆฉันไม่ได้ทำอะไรไปนะ ฉันยังไม่ได้แต่งอะไรเพราะว่าค่างวดมันก็บักหลายแล้วนะ เดี๋ยวค่อยๆแต่งไปนะใครที่มีรถ แล้วแต่ทุกคนนะว่ากำลังทรัพย์ของพวกนายมีขนาดไหนก็ถ้ามีก็แต่งๆไป ฉันก็จะค่อยไปนะกับอาสามของฉัน มันพอดีนะ พอดีในที่นี้คือ ราคานะ ในเรื่องของราคาที่มันพอดีที่มัน พอจับต้องได้นะ ยังอะไรทั้งนั้นนะ มันพอดีนะกับเรื่องราคาที่ไม่ แรงจนเกินไป กับราคาแสนปลายๆ กับ งวดที่พอดี ที่ไม่แพงพอมีเก็บ สำหรับใครที่เริ่มต้น กับคาร์ด300ผมว่าโอเคนะ มันเยี่ยมนะ มันมนๆนะสีนะ ดูตัวรถไปก่อนนะ มาฟังเสียงนะทุกคนนะสำหรับท่อ 20,000 นี่มันแสบดากขนาดใดวะ แต่มันเยี่ยมนะ เกือบขาดนะ หมาของฉันกัดนะ โอ้มันเยี่ยมนะ พอนะ โอ้พอนะฉันหิวน้ำมันนะ ลมมันพัดมาทางนี้นะ บรรยากาศดีนะทุกคนนะหลังมอเอแบกนะ ทุกคนมาถ่ายรูปได้นะมันเป็นวิวที่ดีนะไม่ต้องไปไกล นะมันแถวแถวบ้านฉันนะ ปิดไฟก่อนนะอย่าแบตเบิดนะอย่าได้ย่างกลับบ้านนะ รถบักหนักนะ ถ้าใครเริ่มต้นมาขับ แนะนำนะตัว300กำลังดี หรือถ้าว่าคุณมีทรัพย์ที่มันมากกว่านี้คุณก็อาจกระโดดไป ตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้ มันสวยนะ ฮะฉันอวยรถตัวเองอย่างนั้นเหรอ สีมันโอเคนะผมว่า เป็นสี 2021 เป็นสีเทาๆหม่นๆนะหม่นๆอีหม่นนะฉันเรียกเขานะเขาคืออีหม่นนะ โอเคนะพวกนายนะฉันไปสวบข้าวก่อนนะเพราะว่าฉันออกมาเดี๋ยว ก็เจ้าด่าฉันนะฉันออกมาโดนแล้วนะเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวฉันมาถ่ายให้พวกนายดูใหม่นะมันเยี่ยมนะฉันฝากช่องเลยนะลิปซิ่งกิ้งข้างทางนะชื่อที่เป็นสิริมงคลที่สุดนะเยี่ยมนะ ไปนะทุกคนนะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวมาใหม่นะ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.